ครับผมก็สวัสดีครับ แม่พี่น้องสุผู้ทุกคนนะครับผมชาวเกษตรกรครับผมตัวนี้เป็นอุปกรณ์ติดตั้ง เครื่องยกมันนะครับติดตั้งกับรถไถคูโบต้า L50 ครับ วันนี้ก็ได้มาติดตั้งอยู่อุบลนะครับผมอำเภอเหมราชครับ สตาร์ทเครื่อง test บ้างครับป๋า ระบบนี้เป็นระบบแยกนะครับผม วันนี้เอาไอ้ผ้าเขียวไอ้ของเจ้าของนะครับทาง FC ครับผม บ่มีมันครับวันนี้ใส่ล้อรถนะครับ นะครับความสูงครับผม ยังไว้ก่อนป๋ายังไว้ก่อน นี่นะครับ เบื้องความสูงครับ ปลายหลังคาบ้านนะครับสูง ตัวนี้เป็นระบบแยกนะครับใบมีดป๋า โอเคครับผ่าน โอเคครับ นี่นะครับเป็นระบบ แยก control นะครับผม หรือว่าเป็นระบบแยก control ตัวนี้เป็นตัว ดึงดำป่ะเนี่ย ดึงดำนะครับผม นี่นะครับผมป่านี้ก่อนนะครับเตเทียดครับมือนี้ เอาขึ้นเอาลงกันนะป่า เอาครับ เบิ้ลนะครับเบิ้ลทอนะเบิ้ลทอนะเบิ้ลทอนะ เหยียบเบิ้ลทอเด้งแป้นแป้นแป้นในเร็ววะ นี่นะครับความเร็วกับผมความสูง โอเคครับมาตรฐานนะครับ โอเคครับผ่านครับมาตรฐาน ปล่อยนะครับเทียบกันปล่อยครับปล่อยป๋าปล่อย โอเคนะครับผม ผ่านครับมาตรฐานครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า L50 นะครับผม การรับติดตั้งทุกรุ่นครับ ไม่เป็นจอห์นเดียร์ ฮาสกิยันมานะครับผม หรือเป็นตั้งด่านฟอร์ดครับ รับติดตั้ง ส่งถึงที่นะครับ อาหน้าเขาไปถ่ายรูปแล้วนะครับผมอ๋อป๋าถ่ายรูปป๋าเข้ามาครับเข้ามาอันหนึ่งอันหนึ่ง เอามาครับป๋าหนึ่ง ครับ บ้านเศรษฐีหนึ่งเรื่องไหม นะครับ เดี๋ยวให้สอบถามหน่อยหนึ่งครับผม ครับครับครับ กล่อมงามงามแล้วครับงามแล้ว <laughs>
ใส่จังไดก็ได้ออกมาให้
ครับผมอันยาวมาไปครับพี่ อันยาวมาเออ สอบถามจังได้ไปหูจักกับมันช่างนิกรครับ
ศึกษาทางใน YouTube ครับเบิ่งหลายๆค่าย
โอ้
พอดีมี เขาจะมาติดอยู่บ้านอยู่คัน
ครับผม
หลายคันครับ
ครับ
เบิ่งหลายงานมาตรฐาน
ครับผม
สวยงามครับก็เลย ติดต่อเพิ่นมาติดตั้งให้ครับ
ครับผม อันนี้สีนี่เป็นในอันทั้งสองเลยว่าคิดซอยกันครับนี่สี
ครับมักเบอร์สองสี
ครับผม อันนี้เป็น
มักสีเขียวเมียมักสีฟ้า
ครับผม
ก็เลยเอาน้ำกันเลย
ครับผมสีเขียวเหนียวซับเนาะครับผม สีเอ็นน้ำเงินนี่กับฟังแต่ซื้อกับสิริมงคลนะครับผม สีน้ำเงินนะครับผมมาตรฐานผ่านไหมครับนี่
มาตรฐานครับ
ครับผมผ่านเนาะครับเนาะ
ผ่านครับ
ครับผมมาตรฐานเนาะครับ
ผ่านมาตรฐาน
สนใจก็ โทรครับผม สอบถามโทร 0926811471 นะครับผม